สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ราศีพฤษภถือได้ว่าเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่วัวชาวราศีพฤษภเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนประหยัดนะครับแถมจิตใจดีและชาวราศีนี้ส่วนมากจะมีรูปร่างที่ดีมีเสน่ห์เป็นคนหน้าตาดีพูดจาไพเราะนะครับแถมเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนหรือคนสนิทเดือดร้อนเขาไม่ลังเลที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเป็นคนแรกๆเลยนะครับ ลักษณะพิเศษของชาวราศีนี้เป็นคนที่รักสวยรักงามนะครับรักทุกอย่างที่สวยๆงามๆดังนั้นแล้วจึงไม่แปลกที่รอบกายเขาจะเต็มไปด้วยสิ่งสวยๆงามๆและตัวเขาเองเป็นที่น่าพึงพอใจเป็นคนที่น่าดึงดูดใจดึงดูดให้กับคนที่มารู้จักหรือคนที่เห็นเขานั่นเองนะครับ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงในช่วงของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ชาวราศีพฤษภถือได้ว่าในช่วงเดือนนี้นะครับชาวราศีนี้จะเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะวางแผนการเงินได้ค่อนข้างดีเขาเรียกว่าการงานเป็นปึกแผ่นการเงินมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับเรามาเริ่มกันในเรื่องของการงานนะครับการงานในช่วงเดือนนี้นะชาวราศีพฤษภท่านจะมีโอกาสได้ทำงานที่เยอะขึ้นคนที่ทำงานประจำเจ้านายโยนงานเข้ามาให้เยอะขึ้นแต่ก็ใช่ว่ารายรับมันจะเท่าเดิมนะครับช่วงนี้เป็นช่วงการทดสอบความสามารถของชาวราศีพฤษภก็ว่าได้นะครับ ให้ท่านนั้นเปิดอกรับนะครับเรียกได้ว่ามาเลยงานยากงานไม่ไม่ยากงานน้อยงานใหญ่ท่านรับไว้ทำไว้ให้เต็มที่เลยนะครับทำไว้ยังไงมันก็ส่งผลดีให้กับตัวท่านแน่นอนนะครับอีกอย่างนะครับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับแต่พอทำแล้วก็รู้สึกว่าเอองานแบบนี้ก็ทำได้นะทำให้ตัวเองสนุกดีนะสนุกไปกับการทำงานบางทีในอนาคตตัวคุณอาจจะเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนตัวเองมาทำงานในสิ่งนี้ก็ได้นะครับ สรุปนะครับคนที่ทำงานประจำในช่วงเดือนนี้มีงานให้ทำมากมายมีงานเข้ามาหลากหลายทำให้ท่านนั้นได้ทำงานได้มีความสุขสนุกสนานไปกับทำการทำงานจะทำให้ความสามารถของท่านนั้นมันพัฒนายิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับช่วงนี้ก็มีโอกาสดีๆเข้ามานะครับมีทั้งลูกค้าใหม่นะครับมาจากลูกค้าเก่าที่เขาแนะนำต่อๆกันมาว่าตัวคุณเองบริษัทคุณเองนะครับ เขาเรียกว่าบริการดีสินค้าดีแนะนำให้มาใช้เขาเรียกว่าทำดีจนลูกค้าบอกต่อก็ถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับที่ท่านนั้นจะต่อยอดธุรกิจตรงนี้เมื่อมองเห็นจุดแข็งของตัวเองแล้วว่าการบริการที่ดีทำให้ลูกค้าบอกต่อเราก็เสริมเพิ่มให้มันแข็งแกร่งเข้าไปในเรื่องของการบริการหรือคนที่ขายของมีคนแนะนำว่าสินค้านี่แหละซื้อจากคุณไปแล้วมันดีจริงๆมันใช้ดีก็หาสินค้าประเภทนี้เข้ามาขายเพิ่มเข้ามาต่อยอดจะทำให้ท่านนั้นมีความเติบโตนะครับที่สำคัญการขายขอให้เน้นออนไลน์ให้มากขึ้นนะครับมีงบยิงแอดยิงโฆษณายิงไปเลยครับถ้ามั่นใจในสินค้าแล้วถือได้ว่าดวงเปิดไม่มีอะไรที่ต้องมากังวลว่าเออค่อยๆทำไปไม่มีอะไรค่อยๆนะครับจังหวะดวงที่เปิดก็ลุยเต็มที่นะครับทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการเงินนะครับตามที่อาจารย์ได้เกริ่นไว้ในหัวคลิปว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่การเงินของท่านจะเป็นปึกแผ่นเพราะชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้ดูเหมือนว่าท่านนั้นจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นจะมีการวางแผนในเรื่องของการทำงานเป็นระบบเป็นระเบียบมีการวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับรายรับรายจ่ายทำขึ้นมาชัดเจนเป๊ะๆอะไรนะครับและก็มีการคิดมีการวางแผนที่จะลงทุนเพิ่มที่จะต่อยอดธุรกิจเพิ่มเรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีความคิดแบบนี้แหละที่จะทำให้ท่านนั้นกลายเป็นเศรษฐีในอนาคตอันใกล้ความคิดแบบนี้แหละที่จะทำให้ชีวิตท่านมีแต่ความเจริญขึ้นไปนะครับก็อาจารย์ก็ขอยินดีกับคนที่มีความคิดในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับทีนี้เรามาต่อกันในเรื่องของความรักนะความรักคนโสดในช่วงนี้นะโสดมานานแล้วรู้สึกว่ามันเหงาหงอยเหลือเกินท่านอยากจะเปิดใจก็มีโอกาสจะได้พบรักครั้งใหม่นะครับแต่อย่าลืมนะคนที่โสดคนที่อยู่กับตัวเองมานานนะครับขอให้ดูแลตัวเองนะช่วงนี้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายดื่มน้ำให้เยอะๆซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆใส่บ้างนะครับถึงจะมีโอกาสไปเป็นที่เตะตาต้องใจให้กับเพศตรงข้ามที่มองท่านเข้ามานะครับไม่ใช่ว่า ไม่ค่อยดูแลตัวเองอยากจะเปิดใจก็คิดอย่างนี้แหละว่าอยากจะเปิดใจเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนเราถึงจะเจอสิ่งใหม่ๆเราอยากได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเราก็ต้องทำตัวเองให้มันดีๆนะครับเราอยากได้คนหล่อคนสวยเราก็ต้องทำตัวเองให้มันหล่อให้มันสวยก่อนเป็นต้นนะครับทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของคนที่มีคู่นะครับความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีความสุขค่อยๆเป็นค่อยๆไปชีวิตราบรื่นไม่มีอะไรหวือหวาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับถ้าอยากได้รับความตื่นเต้นก็ลองชวนกันไปทำกิจกรรมอะไรที่ไม่เคยทำร่วมกันมาก่อนนะครับมันก็จะสร้างความสัมพันธ์ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเอามาดูกันในเรื่องของสุขภาพถือได้ว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับอาจจะคิดมากก็พยายามอย่าคิดมากนะครับชาวราศีพฤษภเป็นคนเก่งสามารถดึงสติตัวเองกลับมาได้อยู่แล้วนะครับเอาละครับนี่ก็คือภาพรวมดวงของท่านในช่วงกันยายนนี้นะครับชาวราศีพฤษภทุกท่านหากมีโอกาสเข้ามารับฟังแล้วรู้สึกว่าคำทำนายมันใช่มันดีต่อใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านเองนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี่แหละไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ